สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมา ทำการพลิกวิกฤตนะครับ จากการระบาดของหอยเชอรี่ในนาข้าวนะครับ ผมนำตัวที่เป็นปัญหามาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็มีคุณค่านะครับ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวผมจะ มานำเสนอในคลิปนี้นะครับ ผม อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือนำมาทำเป็นอาหารนะครับ นำมาย่างกินก็ได้นะครับ หรือว่าจะนำไปก้อยนะครับ ผม เมนูทางภาคอีสานที่นิยมมากเลยนะครับ หรือว่าอาจจะไปใส่ในส้มตำนะครับ ผมเป็นเมนูตำป่านะครับ ก็เป็นที่นิยมเช่นกันนะครับสำหรับ ร้านส้มตำต่างๆนะครับ จะนิยมมากเลยครับผม หรือเราจะขายเป็น หอยเชอรี่เนื้อก็ได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะ หอยเชอรี่ทั้งตัวอย่างนี้ก็ประมาณโลละ20นะครับ ผมที่ผมขายอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเราไปแกะขายนะครับ ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับ สำหรับหอยเชอรี่ที่แกะเนื้อเสร็จแล้วนะครับ ขายส่งก็อยู่ที่ประมาณกิโลละ100บวกลบนะครับ ผม ส่วนขายปลีกก็อยู่ที่ประมาณ150ถึง200 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับการแปรรูปหอยเชอรี่เพื่อจำหน่ายนะครับ ผม หรือเราจะนำมาทำเป็นน้ำหมักนะครับ หอยเชอรี่ ซึ่งในเนื้อหอยเชอรี่นะครับ จะมีปริมาณ โปรตีนที่สูงมากนะครับ ก็จะปลดปล่อยธาตุไนโตรเจนนะครับ ผมให้กับพืชที่เรา ใช้นะครับ รวมทั้งนะครับเขาจะมีแคลเซียมจากเปลือกหอยนะครับ ผม ทำให้ต้นพืชต้นข้าวแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีธาตุรองธาตุเสริมต่างๆนะครับ ซึ่งปุ๋ยเคมีไม่มีนะครับ ผม ก็จะเป็นการประหยัดนะครับ ในการใช้ปุ๋ยบำรุง พืชของเรานะครับ ผม สุดท้ายนะครับก็คือนำมาทำเป็นอาหารสัตว์นะครับ โดยเฉพาะปลาดุกนี่ชอบมากเลยนะครับ ซึ่งเนื้อหอยเชอรี่จะมีปริมาณโปรตีนที่สูงนะครับ ผมเหมาะสมในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่ง นี่ก็เป็น วิธีการดีๆนะครับ ในการ กำจัดหอยเชอรี่ด้วยการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้องหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมสวัสดีครับ